ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Reborn กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็จะมาดูเกี่ยวกับอัปเดตใหม่แล้วก็มาเล่นอัปเดตใหม่นะครับผมก็จะไปดูกันเลยว่าในวันนี้นะมีอะไรอัปเดตเข้ามาในเกมกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยหมวดใหม่นะครับ ด้านขวานะครับคือหมวดอีเวนต์นั่นเองนะ หมวดนี้ก็จะแจกพวกตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็นไอเซนนะ เป็นท่านบิลส์นะครับ เป็นอ่าชาโดนะครับซิคาเกโนแล้วก็กิมจอแล้วจะมีตัวละครอื่นๆนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมเนเนสโกะครับเนสโกะอะไรอะเนสโกะคนดำนะครับผม What the hell อะไรวะเนี่ย แปลกๆแล้วสำหรับ patch patch นี้นะ เออ พวก โมเดลคุณดูดิ เออโอโรจิมารุทำไมผิวเป็นสีนี้อะไรเงี้ยผมก็งงๆเหมือนกันนะครับสำหรับ patch patch นี้นะครับ ก็จะมีด่านใหม่มาให้เล่นนะครับ คือด่าน World Collision นะ ไอ้ด่าน World Collision เนี่ย มันคือด่านที่เอ่อไว้หาซิดซิดนะครับผมมันมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่จะออกนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่ก็ถือว่าเยอะนะ เออ มันไม่ได้น้อยเลยนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย แล้วก็จะได้พวกของ Evo ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Evo Sid อ่า Evo Aizen นะครับ หรือว่า Pudding Evo ท่าน Bills นั่นเองนะ แล้วก็พอเล่นจบเนี่ย จะได้มาเป็น New Year Coin ด้วย ซึ่ง New Year Coins เนี่ย มันจะเอาไว้กรณีของการที่เนี่ยมาเปิดนะครับ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยตอนนี้ในตู้นี้ครับจะมีการันตีหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการันตี Secret การันตี Exclusive แปลว่าขยันเล่นก็มีสิทธิ์ที่จะได้ทุกตัวใน patch patch นี้ ซึ่ง patch patch นี้ผมมองว่าน่าสนใจมากๆนะครับซิดเนี่ยโอกาสออกอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ ต่ำมากๆ น่าจะต่ำกว่า ดี โอ อีกไหมเดี๋ยวผมลองไปเช็คดูก่อนนะครับสำหรับ บี โอ เนาะเออ ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ Winter Mayhem เนี่ยยังอยู่นะครับ ยังไม่ได้หายไปไหน แต่ว่าเห็นไหมจะสังเกตได้ว่ามันไม่ได้มีการันตี Secret เท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน แต่ว่าอีเวนต์ใหม่เนี่ยน่าจะเป็นการคืนทุนหรือเปล่า เดี๋ยวผมต้องลองเล่นก่อนนะครับ ว่ามันยากน้อยหรือยากมากอะไรแค่ไหนนะ เออ แล้วพอกดอันนี้มันจะวาร์ปมาตรงนี้เลยนะ แล้วก็จะมีให้ craft ไอ้นี่ด้วยครับ Special Crate นะครับ มันจะมี New Year Crate กับ Special Crate Special Crate เนี่ย มันจะให้ craft พวกของ New Year Coin อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ เออ มีสิทธิ์สุ่มออกมาไม่ว่าจะเป็น Trade Crystal อะไรเงี้ย ก็แปลว่าจะหาพวก ของที่เอาไว้ เป็นทรัพยากรในการช่วยให้ ไอ ดี เราเล่นง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน่าสนใจมากๆ เป็นระบบบิงโกครับ ระบบบิงโกของปีใหม่ New Year นะ บิงโกเนี่ยคือการที่คุณทำ quest เนี่ยครบหน้าทุกๆกันในในกระดาษเนี่ยคุณก็จะได้ Full Sheet Reward นะครับ ก็คือจะได้ตัวละครตัวใหม่ไปเลย หนึ่ง ตัวนะครับ รุ่นที่ สอง จากนารูโตะนั่นเอง แล้วก็จะได้เป็นของ Evo พร้อม Trade Crystal Gem New Year สองหมื่นห้าพัน อันนี้คือเหมือนเป็นการแจกไปเลย แต่แค่ต้องทำ quest ให้ครบนะครับ แต่ถ้าทุกๆการที่คุณเนี่ยทำครบไม่ว่าจะเป็นแนวตั้ง สาม อัน แนวนอนสามอัน อะไรอย่างเงี้ย ทุกๆการที่ทำให้ครบสาม mission เนี่ย คุณจะได้รับรางวัลหนึ่งอัน หนึ่งอัน หนึ่งอัน ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็เพชรสามร้อย แล้วก็ trade crystal หนึ่งอันนะครับ แบบว่าเนี่ยแนวเฉียง แนวนี้ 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 เออ ทำอันไหนก่อนก็ได้ อันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวต้องลองทำดูก่อนนะครับ โอเค ผมว่าเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นดูดีกว่านะ สำหรับด่านด่านนี้ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทีมของผมเนี่ยจะไหวหรือเปล่า เราก็มีแค่โกฮังซะด้วยสิ ก็ไม่ได้มีตัวโกงตัวเก่งอะไรเหมือนใครเขา เดี๋ยวลองเล่นดูก่อนนะครับ สำหรับการโซโล่ครั้งแรกในหมวด adventure นั่นเอง ผมก็ลองเลยอ่ะ เออ ก็จะได้รู้เลยว่ามันเล่นยากเล่นแบบผ่านได้ไหมอะไรเงี้ยโซโล่ ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีนะครับ เป็นด่านใหม่นะครับ คาตามูระซิตี้ เอ้ย หรือว่า โอ้ โอ้ มันเล่นหลายทางทุกคน หลายทางอีกแล้ว ช่วงนี้ออกแบบมาหลายทางเหลือเกิน ซึ่งจริงๆไม่ใช่สามด่านนะครับ เป็นด่านเดียวแต่ว่ามันมาทุกทิศทางเลย มีสิทธิ์ตกไหมเออ ไม่ตกนะครับ วางตรงนี้ไม่ได้ นั้นผมจะปั๊มตังตรงนี้ละกัน โอ้ แล้วทางมันสั้นอยู่นะ เอ้า เรียบร้อย โอ้โห นึกว่าบั๊ก แล้วก็เรื่องของพวกเมาส์สัตว์ขี่เนี่ย เขาแก้แล้วนะครับ อืม เขาแก้แล้ว สามารถเอาไอ้พวกสัตว์ขี่ เอาตรงนี้มัน มันบักบักจมๆนะครับ เนี่ย ผมตกลงไปหลายรอบแล้ว ไหนมีมอนตรงไหนออกบ้าง โอเคครับ มันจะออกมาจากทางด่านของ Shadow ก่อน ผมก็วางปั๊มตังไปเลยครับ ดูที่มันจะไหวไหม สามารถกันช่วงนี้ได้นะ โอเค เลือดเยอะไหมฮะ เฮ้ย เจ็ดร้อย เดี๋ยวมันก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเอง พอทางอื่นยังไม่มาค่อยๆมาทีละทางครับ ซึ่งโกฮังมีสามตัวพอดี New Path Open นี่มันจะเตือนตรงนี้นะครับ มาละ โอเค ผมว่าตรงนี้น่าจะดีอยู่ โอเค ตัวเดียวยังกันได้อยู่นะครับ ถ้าโกฮังมิราเคิลก็อาจจะเล่นยากหน่อย แต่ส่วนตัวผมไม่ได้ใช้นะครับ โอเค ทิก ทิกเดิมเลยครับของผม สองตัว Support Sub ดี พี เอส หนึ่ง แล้วก็ตัว damage หนึ่งนะครับ แล้วผมจะเพิ่มไปอีกตัวก็คือเป็นตัวนี้ครับผม น่าจะยังไหวสบายๆอยู่ครับ โอเค เดี๋ยวอัพเงินไปครับ เดินเช็ค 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 หลุดหรือเปล่า ยังครับ ใกล้แล้ว เพิ่มอีกสักตัวครับ ตัวฟีด โอเค นิวพาร์ทยังไม่เปิดครับ คือโชคดีว่าทีมที่ผมเล่นเนี่ย จะวางได้สามตัวหมดเลย จะไม่ไหวละ จะไม่ไหวละ แปลว่าต้องอัพเป็นขั้นนี้แล้วครับ ฝั่งนี้เหมือนกัน บริหารดีๆครับ น่าจะไหวอยู่ ต้องมาดูว่าตอนบอสเนี่ยจะทำยังไง เฮ้ย บอสออก wave สิบเกินไปหรือเปล่า มาแล้วครับ ทางนี้ โอ้ โอ้มาแล้วครับ เลือดสองแสนกว่า น่าจะพอไหวอยู่ อ๋อ แต่บอสชาโดก็ต้องออกมาในเมืองของชาโดใช่ไหม ก็คือฟากนู้นนะครับ เข้าใจง่ายดีนะ แป๊บหนึ่งผมต้องแบ่งไปอัพตรงนี้ก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอเค บอสมาต้องไป Energy Beam ก่อนครับ แล้วกลับไปอัพเงินนะครับ เพราะว่าเงินเราจะไม่พอละ ผมว่าต้องซัด ต้องซัดเลย อันนี้ต้องซัดเต็มเลย ตรงนี้ก็ดีกว่า ตรงนี้มันเพิ่งออกมา มอนน่าจะกากกว่า ได้มา พันสี่ร้อย เหรียญแล้ว โอเคอยู่ ชาโดก็โดนโกฮังยิงไปอยู่ครับ สองหมื่น สองหมื่น สบาย นี่ไง แตกไปดิ เฮ้ย แต่โมเดลในเกมถือว่าเท่อยู่นะครับเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงกว่า Secret ทั่วไปนะ กับการหา แต่ถ้าการเอาไปเปิดในตู้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือว่าต่ำมากๆนะครับ ในการออกในตู้ เฮ้ย หัว คือเขาตั้งใจออกแบบให้โมเดลมันเป็นอย่างนี้ของไอเซน หรือว่าไอเซนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยครับ โมเดล มาละ ไอเซนก็น่าจะเมืองนี้ อ่า นี่กิมมิกอันนี้ผมชอบนะ บอสแต่ละตัวจะออกมาในเมืองของตัวเองหรือ map ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย นี่เกิดมาละ เลือดสามแสนครับ โอเค มันเล่นหลาย wave เนาะ ผมก็ซัดไปเลยแล้วกันนะครับ ให้น้องโนเอลของเราทำ damage คลื่น เฮ้ย เราคลื่นออกมาไวกว่าปกติด้วยทุกคน คลื่นของใครคลื่นของมันเลยเห็นปะโคตรแจ่มเลยอ่ะ เออ วางตรงไหนคลื่นก็ออกแบบนั้น เขาถือว่าอันนี้ดีนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวตัวสุดท้ายน่าจะท่านบิลส์หรือเปล่า ท่านบิลส์หรือเปล่า ซึ่งถ้ามันเป็นแบบที่ผมคิดนะครับ patch นี้ patch นี้แปลว่าจะเป็น patch ที่เล่นไม่ยากเลยนะ เป็น patch ที่เล่นแบบเหมือนเป็นปีใหม่แจกของรางวัลอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าทุกคนได้ไวก็ได้ไปพักไวและสามารถวนกลับไปเล่น Winter Mayhem ได้อีกรอบหนึ่งครับด้วยซ้ำผมมองว่า เดี๋ยวลองดูระยะยาวก่อนว่ามันจะเหนื่อยอะไรหรืออัตราการออกมันจะยากอะไรขนาดนั้นไหมอะไรเงี้ย ซึ่งมันเพิ่มเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วผมว่ามันก็ไม่น่าจะยากแล้วนะครับกับการ drop ตัวละคร เพราะว่าตอนผมเล่น Secret อะไรเงี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยน้อยมากๆ แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะออกอยู่แต่บางคนนี่คือเยอะมากๆก็ไม่ออก ขึ้นอยู่ที่ดวงจริงๆเลยฮะ เว็บสุดท้ายนะครับ ผมว่าน่าจะชัดแล้ว ท่านบิลแน่เป็นท่านบิลส์แน่ แล้วรู้สึกว่าโนเอลเขาจะปรับให้คลื่นของน้องเนี่ยสามารถตีตัวบินได้ด้วยนะ เออผมผมไม่มั่นใจกันเนี่ยมาแล้ว ก็เท่อยู่นะก็เท่อยู่นะ หน้าตาอาจจะเหมือน น้องจิ้งเหลนนิดนึง แต่ก็ถือว่าเท่ใช้ได้อยู่ แต่ก็ยังโกหังครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า patch นี้ทุกคน patch นี้จะมีตัวมาทดแทนโกหังได้หรือเปล่าซิดคาเกโน่เนี่ยจะมาแทนได้หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นเหมือน map อื่นที่โอ้โหพอซิดคาเกโน่มาปุ๊บแม่งเก่งมากๆ แต่ต้องวางแพงมากๆอะไรเงี้ย มาแล้วครับเลือดสี่แสน น้องผมคนนี้เขายังไม่ได้เก็บสตรงเก็บ stack แล้วก็ไม่มีอะไร โอ พี ด้วยนะ แล้วก็สังเกตได้ว่าผมมีแค่โกหังนะครับ trait โอ พี ก็คงมีแค่เดมอน โอ พี สุดแล้ว ส่วน อ่า นี่ก็เป็นแค่อนูบิสครับ สบายเลย ไม่ได้ใช้ miracle ซึ่งผมมองว่าแบบนี้ miracle ไม่ดีครับ อาจจะเล่นง่ายกว่าก็ได้ใครจะไปรู้ แต่ผมผมถนัดกับการที่ไม่ไม่ได้เล่นแบบ miracle แล้ว ผมว่าที่ดีๆที่ผมใช้มาก็ควรจะเป็นพาลาดินแหละครับ เนี่ย slow สองชั้น โหดมากครับ ได้มา สี่พัน New Year Coin นะ เออ แล้วก็มีเศษที่จะได้พวกของ Evo ด้วย แต่ต้องมาลงหาเนาะ สี่พัน coin เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะสุ่มอะไรยังไงบ้างสำหรับน่าจะสอง roll แรกหรือเปล่า roll roll น่าจะ roll เดียวนะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ โอเค New Event เอ็น พี ซี New Bingo นะครับ Multi Pass Map World Limited Crate นะครับ Event Zone Defeat สิบ Boss ทำไมอ่ะทำไมมันไม่ผ่านเพราะเมื่อกี้ผมฆ่าบอสไปตั้งสามตัวปะอันนี้ต้องเล่นพวกโหมดปกติปะไม่ใช่โหมดใหม่หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันครับ ค่อยว่ากัน โอเค สี่พัน เราลองสุ่มกันดีกว่า เอาออกไปเลย เฮ้ย เฮ้ย เกือบเหี้ยระบบสุ่มแบบใหม่ โอ้โอ้โอ้ปวดหัวมาก โอ้มันต้องดูอันบนสุดนะครับ ดูอันบนสุด ดูอันบนสุด โอ้ยเหี้ยระบบสุ่มแบบใหม่ ทุกคนเหี้ยปวดตามาก <laughs> แต่ถือว่าแปลกใหม่ดีครับ ผมจะให้ให้ความแปลกใหม่แล้วกัน ความแปลกใหม่ถือว่าดีสำหรับตัวละคร God tier อย่างหยำโฉ หยำโฉของเราอยากดูเลย skill เป็นยังไง ขออนุญาตขายไปก่อนแล้วกันนะครับ โคตรเกลือเลยอะแล้วก็เนสโกะคนดำครับ โอ้ my god แล้วทำไมเมาไม่ปรับสีผิวให้น้องมันดีหน่อยอะผมก็ไม่เข้าใจเลยอะ สีทองไม่ได้เลยเลยครับเมื่อกี้ ได้มาได้หยำโฉนะ เออ โอเคครับ ก็ขึ้นมาเป็น Mystical Pity สิบทับสี่ร้อย แล้วนะ แล้วก็ Secret สิบ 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 เออ ก็สุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ก็มี เอ้ย ผมได้ Legendary มาตัวหนึ่งปะมันขึ้นว่า Legendary การันตีไปแล้ว เออ อาจจะคิดไปเอง โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปในวันนี้กับอัปเดตใหม่ Anime Reborn นะครับ ถ้าใครชอบอย่างนี้ก็อย่า ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย